Hello everybody สำบายดีพี่น้องสวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่ายามแลงเด้อจ้า มาพ้อกันคือเก่า ตอนเย็นตะวันตกดินจ้า Hello 大家好 สำบายดีพี่น้อง วันนี้จะมาถอดไพ่ดูดวง เพราะว่าเย็นนี้มีลอตเตอรี่จ้ะ เย็นนี้มีลอตเตอรี่ก็จะมาถอดไพ่ดูดวงว่าจะมีโชคมีลาภไหมนะคะ วันนี้สวยไหมคะ วันนี้งามบ่ <laughs> ก็ยังว่าแลมแดงเลยอะ มาถอดไพ่ดูดวงจ้า แล้วก็จะมากินด้วยนะคะ โอ้ย คัน เลือกไพ่ก่อนนะคะ 今日咧出嚟占卜，今晚有六合彩嘅，今晚有六合彩，所以出嚟占下卜，睇下自己有冇啲運氣啦。啊，而家就揀牌先啦，ขอเลือกไพ่ก่อนนะคะ ขอเลือกไพ่ก่อนจ้า มา揀啲啤牌先啊，唔係隻隻都睇到嘅啊。ไม่ใช่ว่าไพ่จะดูได้ทุกตัวนะคะ มันดูไม่ได้นะคะ เราต้องเลือกไพ่จ้ะ เราต้องเลือกไพ่ก่อนนะคะ โอเค เอาตัวเองออกมาก่อน นี่คือตัวเองนะคะ คนมีอายุแล้วก็ท้วมๆ ผิวไม่ดำมาก ผิวท้วมๆ โอเค เรามาเลือกไพ่อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความแน่ใจเราจะมาเลือกดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีไพ่อะไรที่ติดมาหรือเปล่า ไม่มีนะคะ โอเค 揀好啦，啤牌揀好啦啊。揀有乜嘢啤牌แล้วก็จะมีเบอร์อะไรนะคะ ก็จะมีเบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ Jack ลุย King Eight นะคะ เราก็จะเลือกประมาณนี้นะคะไพ่ แล้วอีกส่วนที่เบอร์ 2 ถึงเบอร์ 6 เนี่ย เราไม่เอานะคะ เราจะมาดูไพ่มอญ ถอดไพ่มอญจ้ะ ถอดไพ่มอญ ขอล้างไพ่ก่อนนะคะ จะมาดูโชค ดูโชคดูลาภว่า จะมาดูว่ามีโชคมีลาภไหม เพราะว่าเย็นนี้มีลอตเตอรี่จ้า หวยออกเย็นนี้ ดูว่าจะมีโชคมีลาภไหม มาจ้ะ ขอล้างไพ่อีกสักสองครั้งนะคะ 洗牌先啦，大家啊！次次咧占卜都係自己冇乜運氣嘅，買六合彩都唔中。占卜之後咧就冇運氣，就買六合彩就唔中嘅。但係會買40蚊到啦，ก็จะซื้อประมาณสัก 40 นะคะ ก็จะไม่ซื้อเยอะ เมื่อวันก่อนซื้อไป 20 แค่นั้นเองก็ไม่ถูก จะมาถอดไพ่ว่าพอจะมีโชคมีลาภไหม ล้างไพ่ก่อนจ้ะ โอเคประมาณนี้แหละ โอเคตัดไพ่ก่อนนะคะ โอเคแล้วเลือกไพ่หนึ่งใบกบหน้าจ้ะ เลือกไพ่หนึ่งใบกบหน้าเลยนะคะ เลือกกบหน้าแล้วหนึ่งใบนะคะโอเคจ้า สาธุขอให้ถอดไพ่ให้แม่นทีเถอะ ถ้ามีโชคมีลาภขอให้10กบหน้าถ้าไม่มีโชคไม่มีลาภขอให้ออกห่างนอกประเทศไปเลยเจ้าประคุณสาธุสาธุ มาเด้อจ้ะ เบอร์10อยู่บนหัว มีตัวผู้ชายอยู่ข้างๆ เบอร์10เบอร์10คู่กันนะคะออกอยู่บนหัวจ้าเบอร์10คู่กันออกอยู่บนหัวนะคะ โอ้ลาภใหญ่ออกแล้วจ้ะมาเลือกไพ่3ใบจ้ะ โอเคเรามาดูว่าเลือกไพ่3ใบแล้วมีอะไรมั่งเรามาดูตัวนี้ก่อน ก็จะมี ญาติพี่น้องนะคะทั้งคนแก่ จะพูดถึงเราและจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่มี คนอายุน้อยกว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือจะเป็นเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ ก็จะมี แบบคนใกล้ชิดจะได้เดินทางจ้าคนใกล้ชิดจะได้เดินทางอีกแล้วนะคะ ก็จะมีการเสียเงินนะคะ เบอร์9ก็จะมีอะไรที่แบบว่าเสียเงิน ก็จะเสียเงินนิดๆหน่อยๆนะคะก็จะเสียเงินจ้า โอ้ยมีผู้หญิงคนนี้พูดถึงแน่นอนจ้ะ มีผู้หญิงคนนี้พูดถึงเรานะคะผู้หญิงลักษณะ ผอมๆผอมๆลักษณะผอมมีอายุนิดหน่อย ผอมๆนะคะผิวออกดำๆนะคะผิวคล้ำๆพูดถึงเราก็จะมีผู้ชายคนใกล้ชิดก็จะได้เดินทาง แล้วก็จะได้เสียเงินจะเสียเงินจ้ะ จะเสียเงินจะเสียเงินนะคะเสียเงินพอประมาณไม่เยอะพอมี10คู่กันออกมาอย่างเงี้ย เสียเงินพอประมาณ เสียเงินเนี่ยเสียเงินจ้ะไม่ได้ลาภไม่มีโชคไม่มีลาภนะคะ冇運氣嘅啊，冇運氣嘅，冇運氣嘅，ไม่มีโชคไม่มีลาภจ้าทางด้านลอตเตอรี่ไม่มีโชคไม่มีลาภนะคะ ก็จะซื้อไปอย่างนั้นแหละ ดูแล้วว่าตัวเองไม่มีโชคไม่มีลาภก็ซื้อไปอย่างนั้นแล้วจ้ะซื้อก็ไม่ถูกก็รู้แล้วว่าไม่ถูกอ่ะก็ซื้อไปอย่างนั้นนะซื้อพอให้ลุ้นแบบ มีอะไรลุ้นแบบพอตื่นเต้นมั่งนะ มาจ้าเรามากินกันจ้ะมากินขนมปังแล้วทีเนี้ย食麵包กินขนมปังจ้า มาเด้อจ้ากินขนมปังจ้า ขนมปังไส้ครีมจ้ะอากาศร้อนมากเลย <laughs> 冇運氣啊，冇買六合彩都唔中，唔使買都得嘅，都係買少少20蚊40蚊，買嚟俾自己安，自己緊張下，有啲嘢嚟緊張下。行喺度啦，唔緊要㗎，行落去叮，行後邊見唔到㗎。ลูกสาวหิวจะออกมากินอะไร เดี๋ยวก็ต้องรีบกินนะจ๊ะแล้วขอกินกล้วย <laughs> กี่นาทีแล้วเนี่ย8 นาทีแล้ว กินกล้วยแล้วไปแล้วจ้ะ食半隻就走噶啦，廿招嚟噶。啲唇膏。ก็มืดๆค่ำๆแล้วก็จะออกมาหลอกมาหลอนเป็นปกติแล้วจ้ะ <laughs> ออกมาเล่นกับเด็กๆ มีเด็กๆดูอยู่ด้วยล่ะ <laughs> ลูกหลานก็ดูอยู่ <laughs> เราดูไพ่ถอดไพ่แล้ว เรารู้ว่าเราอ่ะ ไม่มีโชคมีลาภ จะซื้อน้อยซื้อเยอะมันก็ถ้ามันดวงมันจะถูก มันก็ถูกอะนะพูดถึงอะนะถ้าดวงมันจะถูกจริง ๆขึ้นมา ดวงแบบมันมีโชคมีลาภไงมันก็ซื้อนิดๆหน่อยๆจะซื้อน้อยซื้อเยอะมันก็ถูกนะ ถ้าว่ามันดวงมันจะถูกอะนะพูดถึงอะนะ如果運氣你有運氣嘅話咧，你買少少你都會中㗎，買多買少都會中㗎啦。總之係你就係你㗎啦啲嘢啊。你冇運氣啊，點買都唔中㗎啦。ถ้าดวงไม่ดีนะไม่มีดวงนะ ไม่มีดวงโชคลาภนะ จะซื้อน้อยซื้อเยอะมันจะไม่ถูกดวงไม่ถูกก็ไม่ถูกนะจริงๆนะมันอยู่ที่ดวง บางคนนะทำบุญแทบตายทั้งชีวิตทำบุญแทบตายยังซื้อลอตเตอรี่ยังไม่มีโอกาสถูกเลยอะคิดดูอะบางคนนะไม่ได้ทำบุญทำทานนะซื้อลอตเตอรี่ถูกอะคิดดูอะเออ <laughs> มันแล้วแต่ดวงคนนะกินแค่นี้ละพี่น้อง จะมาทำอะไรให้ลูกสาวกินก่อน我去整下啲嘢俾啊大小姐食先。ไปทำกับข้าวให้ลูกกินก่อนจ้าไปสภาพแบบนี้แล้วจ้ะ <laughs> ไม่ทันแล้วจ้ะจะไปลบหน้าลบตาก็ไม่ทันแล้วจ้ะจะไปแบบนี้จะไปทำกับข้าวแบบนี้แล้วจ้ะไปแล้วจ้าโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่จ้าไปแล้วจอยกินแต่กันบ๊ายบาย